ทหารไทยออกมาตอบชัดเจนแล้วครับท่านผู้ชม หลังจากที่ว้าแดงไม่ยอมถอนกำลังหรือว่าไม่ยอมรื้อฐานทัพออกจากดินแดนของไทยนะครับท่านผู้ชม ว้าแดงยืนกรานนะครับในการเจรจาหรือว่าการที่ว้าแดง ที่ทางการไทยเรียกร้องให้ว้าแดงรื้อฐานทัพหรือว่าถอนกำลังออกจากดินแดนของไทย ว้าแดงบอกว่าข้อนี้ยอมรับไม่ได้นะครับ ว้าแดงก็ไม่ยอมออกจากสถานที่ที่ทางการไทยเรียกร้องให้ว้าแดงออกนะครับ แต่ว่าทหารไทยออกมาตอบชัดเจนว่า ต้องรอคำสั่งจากผู้บังคับบัญชาหรือว่าจากนายก ถ้าสั่งมาทหารไทยพร้อมจะสู้เพื่อประชาชน พร้อมจะสู้เพื่อลูกหลาน เพื่อดินแดนของประเทศไทยเองนะครับ ทหารไทยไม่ได้อ่อนอย่างที่ประชาชนไทยพูดนะครับ ทหารไทยรอแค่คำสั่งจากผู้บังคับบัญชานะครับ ถ้าสั่งมาเมื่อไหร่ทหารไทยก็พร้อมจะสู้เพื่อชาติเพื่อพื้นแผ่นดินไทยนะครับ โอ้โห งานนี้นะครับท่านผู้ชม นับถือน้ำใจทหารจริงๆครับ ทหารไทยสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมนะครับ ต้องรอคำสั่งผู้บังคับบัญชานะครับ ถึงจะปฏิบัติการได้นะครับ ขับไล่ว้าแดงนะครับ แต่รอไม่นานนะครับท่านผู้ชม รอดูหลังปีใหม่อาจจะมีข่าวดีหรือว่าข่าวร้ายกับว้าแดงนะครับท่านผู้ชม ถ้าว้าแดงยังไม่ถอนกำลังออกนะครับ บ่าวกีต้าร์บอกเลยว่าทางการไทยน่าจะขับไล่ออกแน่นอนนะครับท่านผู้ชม มาติดตามรับชมคลิปของพี่ทหารไทยพูดกันเลยครับท่านผู้ชม
คือนะครับเรารอสถานการณ์นะครับรออย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคำสั่งอะไรนะครับ คำสั่งให้รอก็ต้องรอนะครับ มันอยู่ที่คำสั่งผู้ที่มีอำนาจสั่งการแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าสั่งการให้ใช้ความรุนแรงนะครับ เราก็ไม่นิ่งเฉยนะครับ ทหารทุกคนพร้อมรบนะครับ ทหารทุกคนพร้อมนะครับ พร้อมที่จะผลักดันนะครับ ขับไล่ผู้ที่รุกรานอธิปไตยนะครับ ทหารเป็นผู้สร้างชาตินะครับ สร้างประเทศนะครับ เก็บแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานนะครับ นั่นคือหน้าที่ของทหารทุกคนนะครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ เกี่ยวกับสถานการณ์ชายแดนนะครับ ระหว่างชายแดนไทยพม่านะครับ เรื่องราวของข้อพิพาทนะครับ หรือว่าเราถูกละเมิดอธิปไตยนะครับ หลายๆคนนะครับ สอบถามผมมานะครับว่าทหารพรานนะครับ ทหารพราน 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ มีสิทธิ์ที่จะไปช่วยนะครับภาคเหนือหรือไม่ถ้าเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าแล้วก็วิเคราะห์ให้ฟังนะครับ เรื่องราวต่างๆ มันเป็นไปได้หมดแหละนะครับ เรื่องราวต่างๆ แต่ว่าภาคเหนือมันเป็นของทัพภาค 3นะครับ ที่เขาปกป้องดูแลตามตะเข็บชายแดนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทหารพรานนะครับ ตชด. ตำรวจทหาร นะครับ หลายๆหน่วยงานนะครับที่เขาตรึงกำลังอยู่นะครับนะ หลายๆคนนะครับก็สอบถามมาว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ คนที่ปฏิบัติงานเนี่ยนะครับ ทหารหลายๆหน่วยงานเนี่ย โดยเฉพาะทหารพรานนะครับ จะได้ขึ้นไปช่วยไหมนะครับ ภาคเหนือถ้าเกิดว่ามันเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับ นะ ถามว่าได้ไปไหมนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เราไม่รู้หรอกว่าเราจะได้ไปหรือเปล่า ถ้าสมมติว่าเกิดสงครามเกิดขึ้นนะครับ แต่ที่แน่ๆ ถ้าเกิดว่านะ เราสู้แล้วนะครับ มันอาจจะมีบางส่วนนะครับ หรือว่าอาจจะร้องขอนะครับ มันก็เป็นไปได้หมด เพราะว่าเราก็ขึ้นชื่อว่าทหารนะครับ กองทัพบกนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็มีพี่ๆทหารพรานนะครับ ที่เขาอยู่ตามตะเข็บชายแดนนะครับ ที่เขาปกป้องอธิปไตยอยู่ มันก็มีอยู่นะครับ ในการสู้รบอะไรต่างๆนะครับ เพราะว่ามันทุกวันนี้มันมีแค่ข้อพิพาทอยู่ที่เขาเรียกว่าดอยอะไรนะ ดอยหัวม้าใช่ไหมนะครับ ภูเขาที่เป็นเขตฝั่งไทยนะครับ ที่เรายิงพิกัดนะ แต่ว่ากลุ่มว้าแดงเขาบอกว่าเป็นของเขานะครับ เขาไม่ยอมถอนทหารออกนะครับ ฉะนั้นไทยจึงนะครับ เรียกร้องให้เขานะครับ ให้เวลาเขาอะนะครับ ให้เวลาเขา 1 เดือนนะครับ ในการถอนทหารออกไปวันที่ 18 นะครับ 18 ก็จะถึงนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะถอนหรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ถอนนะ มันก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ก็อีกเรื่องหนึ่ง ไม่รู้ว่าจะเป็นขั้นตอนไปมายังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าสู้รบกันนะครับ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ มันก็อาจจะมีผลเสียนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ หรือว่าแนวรบนะครับ ถ้าเกิดว่ารบกันจากดอยตรงนี้นะครับนะ มันก็จะขยายตัวไปนะครับ ขยายวงออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางเชียงใหม่นะครับนะ ก็ตะเข็บชายแดนที่ติดกับว้านะครับ ติดกับพม่านะครับ ชายแดนตรงไหนที่ติดกับพม่าก็อาจจะมีการสู้รบตามตะเข็บชายแดนนะครับ ขยายวงกว้างนั่นเองนะครับ ฉะนั้นนะ นี่คือเหตุผลที่เขาเจรจานะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับนะ ที่แน่ๆการเจรจามันก็เป็นเรื่องดีนั่นแหละนะครับ แต่ว่านะ เรื่องบางอย่างนะครับนะ เรื่องบางอย่างผมมองว่าเรายังไม่เด็ดขาดนะครับ ไม่เด็ดขาดในการผลักดันนะครับ ผลักดันผู้ที่รุกล้ำอธิปไตยเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะมีผู้มีอำนาจนะครับ ผู้มีอำนาจก็ยังนะ ไม่อยากจะให้ผลเสียมันเกิดขึ้นนะครับ เป็นวงกว้าง หรือว่าเป็นด้านผลประโยชน์ หรือว่าเป็นด้านเกี่ยวกับนะครับ เรื่องราวระหว่างประเทศนะครับ มันก็เป็นหลายอย่างนะครับ ที่เราคิดไปนะครับ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับ ระหว่างประเทศนะครับ เรื่องราวต่างๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสู้รบกันจริงๆนะ ทหารพรานได้ไปไหมนะครับ มีส่วนนะครับ หรือว่าอาจจะได้ไปนะครับ แต่ว่านะ กองกำลังที่เขาปกป้องชายแดนข้างบนก็มีนะครับ ฉะนั้นกองกำลังที่ปฏิบัติงานอยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับ ก็จะทิ้งภาคใต้ไม่ได้นะครับ ฉะนั้นนะ การถ้าเกิดว่าสู้รบฝั่งโน้นนะครับ ก็ฝั่งโน้นเขาก็สามารถเข้า รบหรือว่าปฏิบัติการได้นะครับ ปกป้องอธิปไตยความมั่นคงของชาติได้นะครับ ข้างบน ข้างล่างนี้ถ้าเกิดว่าเราถอนกำลังออกไปนะครับ ไปช่วยข้างบนมันก็ไม่ได้อีกนะครับ เพราะว่าข้างล่างนี่ก็มีเหตุการณ์สถานการณ์ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับความรุนแรงนะครับ ถูกรุกล้ำอธิปไตยนะครับ ถูกกลุ่มแบ่งแยกดินแดน ต้องการแบ่งแยกดินแดนนะครับ ฉะนั้นนะเรื่องราวที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ เราไม่รู้นะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเกิดสงครามจริงๆ มันก็เป็น นะครับ เรื่องที่แบบว่า นะสุดวิสัยจริงๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะครับ มันก็ต้องเกิดนะครับ สิ่งที่เราทำได้ทุกวันนี้คือนะครับ เรารอสถานการณ์นะครับ รออย่างเดียวนะครับ เพราะว่ามันไม่มีคำสั่งอะไร นะครับ คำสั่งให้รอก็ต้องรอนะครับ มันอยู่ที่คำสั่งผู้ที่มีอำนาจสั่งการแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าสั่งการให้ใช้ความรุนแรงนะครับ เราก็ไม่นิ่งเฉยนะครับ ทหารทุกคนพร้อมรบนะครับ ทหารทุกคนพร้อมนะครับ พร้อมที่จะผลักดันนะครับ ขับไล่ผู้ที่รุกรานอธิปไตยนะครับ ทหารเป็นผู้สร้างชาตินะครับ สร้างประเทศนะครับ เก็บแผ่นดินไว้ให้ลูกหลานนะครับ นั่นคือหน้าที่ของทหารทุกคน นะครับ นะมีอุดมการณ์นะครับ ใส่ ชุดเสื้อเกราะหมวกเหล็กใส่ถือปืนนะครับ เดินลาดตระเวนใส่ชุดเข้าแล้วนะครับ มันก็แตกต่างจากประชาชนทั่วไปนะครับ แต่ว่าทหารนี่ก็คือเป็นประชาชนทั่วไปเนี่ย นะครับ เป็นคนทั่วไป นะเพียงแค่นะครับถึงเวลามาใส่ชุดปฏิบัติงานนะครับ มันก็จะแตกต่างไปจากประชาชนทั่วไปนะครับ แตกต่างจากการถืออาวุธที่ประชาชนทั่วไปไม่สามารถถือได้นะครับ นะเพราะว่าถือนี่ก็ต้องนะครับ ปฏิบัติงานนะครับ คุ้มครองปกป้องดูแลนะครับ หน้าที่หลักๆ คือดูแลความเรียบร้อยนะครับ ความสงบเรียบร้อย หรือว่าดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ หรือว่าปกป้องผลประโยชน์ของชาตินะครับ แผ่นดินของชาตินั่นเองนะครับ นั่นคือหน้าที่ของทหารนะครับนะอย่างไรที่ถ้าเกิดว่าเราถูกลุกลานแบบนี้นะครับ นะเอาแค่เฉพาะภาคเหนือนะครับดอยหัวม้าที่เขามาตั้งฐานปฏิบัติการทีแรกเขามาตั้งนะฐานเดียว นะครับ ฐานใหญ่นะตรงนั้นเป็นฐานใหญ่นะครับ นะ ฐานใหญ่ฐานของว้านะครับว้ากลุ่มว้าแดงเป็นกองกำลังทางใต้ นะครับ ที่เขามาตีคล้ายๆว่าเมื่อก่อนมันเป็น กองกำลังของขุนสา นะครับ ใครเคยได้ยินบ้างกองกำลังของขุนสามาปกป้องแถวนั้นนะครับ มาควบคุมหรือว่าปกครองแถวนั้นขุนสาที่ราชายาเสพติด นะครับ เมื่อเขาโดนกลุ่มว้าแดงนะครับ มายึด นะมายึดขุนสาไม่อยู่แล้วนะครับ กลุ่มว้าแดงกองกำลังนะครับ ก็มาปกครองแล้วก็ลูกน้องของขุนสาอะไรต่างๆนะครับ คนที่เขา อยู่ผลิตยาเสพติดนะครับ รู้สารตั้งต้นหรือว่าสารผสมอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็มีโรงงานผลิตยาเสพติดนะครับ มีชุมชนผลิตยาเสพติด มันเป็นเครือข่ายใยแมงมุม นะครับ ชุมชนมันจะคล้ายๆว่าผลิตนะครับ ผลิตทุกๆนะครับ ทุกๆหมู่บ้านก็ว่าได้แถวๆตะเข็บชายแดนนะครับ นะ ขุนส่าไม่มีแล้วกองกำลังว้าแดงนะครับ เขาก็มาตั้งมาปกครองนะครับ นะ แต่ที่อยาก จะให้รู้นะครับ จะให้รู้ทั่วไปว่านะครับ กองกำลังของกลุ่มว้าแดง นะ ไม่ได้ว่าเป็นกองกำลังที่แบบว่าลอยต่อกันหมดเลยนะครับ ไม่ใช่นะ มันเหมือนแบบว่ามันข้ามไปหลายจังหวัด นะ ว้าแดงทางเหนือนะครับ ก็เป็น กองบัญชาการใหญ่ นะครับ ติดตะเข็บชายแดนจีน ว้าแดงทางใต้จะติดตะเข็บชายแดนไทย นะครับ อยู่กึ่งกลางก็เป็นกลุ่ม RCSS ของเจ้ายอดศึก นั่นคือกองกำลังไทยใหญ่นั่นเอง นะ คือคล้ายๆว่าว้าแดงนี้แยกออกไปจากรัฐฉาน นะครับ แยกไปก็มาเป็นคล้ายๆว่ากลุ่มว้าแดงทางใต้ แล้วก็กลุ่มว้าแดงทางเหนือ เขาเรียกว่ารัฐฉานเหนือ นะ กลุ่ม เจ้ายอดศึกนั้นก็เป็นกองกำลัง RCSS นะครับ RCSS ก็เป็นกองกำลังไทยใหญ่ นะครับ พี่น้องไทยใหญ่ก็ติดตะเข็บชายแดนของบ้านเรา นะครับ นั่นคือดอยไตแหลงนั่นเองนะ ที่กองกำลังไทยใหญ่ปกครองอยู่นะครับ นะ เพราะว่า มันจะข้ามกันไง เขาไม่ได้ต่อกัน นะครับ กองกำลังว้าแดงทางใต้เนี่ยไม่ได้ต่อกันกับกองกำลังว้าแดงทางเหนือ แต่ว่าเวลาเขา เคลื่อนพลนะครับ เคลื่อนพลเขาก็ผ่านมานะครับ ผ่านรัฐกะเหรี่ยงผ่านอะไรมานะครับ เพราะว่าเขารู้กันหมดแล้วนะครับ เพราะว่ากองกำลังของขุนส่านะครับ ขุนส่านี่คือเขาคล้ายๆว่าเขา ได้รับอนุญาตจากกองทัพพม่านะครับ ให้ปกครองตนเองนะ แต่ว่าขึ้นตรงอยู่กับพม่า นะ อาวุธต่างๆที่เขาได้รับมานะครับ ก็เป็นอาวุธมาจากฝั่ง พม่าที่สนับสนุน แล้วก็สำคัญเลยจีน นะครับ จีนนะครับสำคัญเลย เพราะว่าภาษาที่เขาใช้นะครับใน ส่วนราชการของเขานะครับ ส่วนมากก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ต่อตะเข็บชายแดนจีนนะครับ ความทันสมัยนะครับ บ้านเมืองเจริญก็จะเป็นกองทัพว้าแดงทางเหนือนะครับ จะเจริญหน่อยนะครับ จะเป็นแบบว่ามีอยู่มีกินหน่อยนะครับ แต่ทางใต้นะครับ ก็จะแบบว่าคล้ายๆว่า ไม่ค่อยเจริญเท่าไหร่นะครับ จะอยู่ในชนบทซะมากกว่านะครับ อยู่ในป่าในภูเขา แต่ว่าก็เป็นกองกำลังของว้าแดงทางใต้นะครับ เขาก็สื่อสารกันนะครับ จะมีการปกครองนะครับ โดย ผู้ที่มีอำนาจนะครับ ผู้ที่มีอำนาจคล้ายๆว่านายพงนายพลเขาอะนะครับ ทางใต้นะครับ และทุกวันนี้นะครับนะ ทุกวันนี้กองกำลังว้าแดงทางใต้นะครับ กองกำลังว้าแดงทางใต้ เฉพาะทางใต้นะครับ ทางใต้จะเป็นการปกครองเหมือนจังหวัดจังหวัดหนึ่งนะครับ ภาคเหนือก็ต่างหากนะครับ แต่ว่าเขาสื่อสารกันนะ กองกำลังทางใต้ตอนนี้เขากำลังเกณฑ์กำลังพลนะครับ เกณฑ์กำลังพลเข้ารับการฝึกนะ หมายถึงว่าเรียกนะครับประชาชนของเขานะครับ ให้เข้ามารับการฝึกนะครับ หรือว่าเสริมกำลังนะครับ เขาเรียกว่าเสริมกำลังนะ เสริมกำลัง ตอนนี้เขาคิดว่าเขากำลังจะมีภัยคุกคามนะครับ ภัยคุกคามจากอะไรนะครับ เขาคิดว่าเป็นภัยคุกคามจากบ้านเรานั่นเองนะ เขายังคิดอยู่นะว่าดอยที่เขายึดตรงนั้น สร้างฐานปฏิบัติการตรงนั้น กลุ่มว้าแดง เขาคิดว่าเป็นของเขา ไอ้ที่ไทยยื่นข้อเสนอไปนะ ที่เรายื่นข้อเสนอไปให้เขาออกจากพื้นที่ ที่เขาไม่ฟังเพราะอะไร เขาไม่ฟังนะครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นของเขานะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เราก็ไม่รู้หรอกว่าแผ่นดินตรงนั้นนะครับ มันเป็นของใครนะครับ แต่ที่แน่ๆ คือเรายิงพิกัดนะ เรามาร์กจุดยิงพิกัดตามเขตนะ สันปันน้ำอะไรต่างๆ มันเป็นเขตของเรานะครับ แต่ว้าแดงเขาบอกว่าเป็นของเขานะ แต่เราก็ไม่รู้ว่าอาจจะถือแผนที่คนละฉบับนะครับ อาจจะเป็นพื้นที่ซับซ้อนนะครับ แต่ตามจริงเนี่ยพื้นที่ที่มันซับซ้อนนะครับ ตามตะเข็บชายแดนไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม เป็นเขตปลอดทหารนะครับ ตามจริงเป็นเขตปลอดทหาร กลุ่มว้าแดงจะไม่มีสิทธิ์ที่จะมาตั้งฐานตรงนั้นนะ ตามความเป็นจริงเลย แต่นะครับ ที่เขามาตั้งตรงนั้นเพราะอะไร เพราะว่ากลุ่มว้าแดงนะครับ กองกำลังว้าแดงทางใต้ ไม่ว่าจะเป็นทางเหนือทางใต้ เขาไม่เคยขึ้นตรงกับใครนะครับ เขาไม่ฟังใคร นโยบายของเขาคือไม่เจรจากับใครนะครับ เขาจะไม่มีวันเจรจากับใคร ก็รู้ๆ อยู่แล้วนะครับนะ รู้ๆ อยู่แล้วว่านะครับ ฝั่งพม่านะ ฝั่งพม่าเป็นยังไง มีหลายชนเผ่า มีหลายรัฐนะครับ ที่ปกครองตนเอง ที่สู้รบกันอยู่ เป็นสงครามกลางเมืองนะ กลุ่มนั้นฟัดกับกลุ่มนี้ กลุ่มนี้ฟัดกับกลุ่มนี้อยู่ ว้าแดงก็มีศัตรูเยอะแยะมากมายนะครับ นะ รัฐกะเหรี่ยงนะครับ ก็มีศัตรูเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ละรัฐนะครับ หมายถึงนะครับ เรามาคิดย้อนแย้งดูนะครับ จังหวัดจังหวัดหนึ่งของประเทศไทยนะครับ สมมติว่าจังหวัดของไทยมีอยู่ 70 กว่าจังหวัดนะครับ ไม่ถูกกันสักจังหวัด เอาง่ายๆ นะ ไม่ถูกกันสักจังหวัด แต่นะครับ บางทีบางจังหวัดก็จะมาจับมือกันนะครับ เหมือนอุบลกับอุดรมาจับมือกันนะครับ มาจับมือกันไปสู้รบกับ คล้ายๆ ว่าไปสู้รบกับเชียงใหม่นะครับ แบบนี้นะ เหมือนกองกำลัง ในจังหวัดนั้นที่ปกครองตนเองนะครับ เขาไม่ได้ขึ้นตรงกับใครนะครับ คือเขาปกครองใครมันเลยนะ แล้วก็ศาสนานะครับ ทางด้านศาสนาก็มีอยู่หลายศาสนานะครับ คริสต์นะ มีคริสต์ มีอิสลาม มีพุทธ มีฮินดู มีทุกอย่างนะครับ นะ มีหลายรัฐนะ มีหลายรัฐ การปกครองก็เป็นการปกครองตนเองนะ เหมือนไทยใหญ่ก็ปกครองตนเอง เขาไม่ได้ขึ้นตรงกับพม่านะ เป็นกองกำลังที่เราเรียกนะครับว่าพม่า กะเหรี่ยงก็พม่านะครับ กลุ่มว้าแดงก็พม่านะครับ แต่อย่านะครับไปเรียกเขาพม่านะ ใครที่จะไปเที่ยวอะไรต่างๆนะครับ เหมือนเราข้ามไปรัฐฉานไทยใหญ่แบบนี้ ข้ามไปรัฐกะเหรี่ยง KNU แบบนี้นะครับ KNVA แบบนี้ไม่ใช่นะ อย่าไปบอกว่าพม่านะครับ คุณจะไม่ได้ออกมาด้วยซ้ำนะ อย่าไปพูดคำว่าเขาเป็นพม่านะ เขาไม่ได้เป็นพม่านะ กะเหรี่ยงเขาก็บอกว่าเขาเป็นกะเหรี่ยงนะครับ นะ กองกำลังต่างๆนะครับ เขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นพม่านะ เขาบอกว่าเขาเป็นกะเหรี่ยง หรือว่าเขาเป็นไทยใหญ่นะครับ หรือว่าเขาเป็นว้าแดงนะครับ นะ ต่างๆนานานะครับนะ เราอย่าไปเรียกเขาว่าพม่านะครับนะ เขาคล้ายๆว่าเขาถือนะครับ เขาไม่ชอบ เอาง่ายๆนะ เวลาข้ามไปเที่ยวไปอะไรต่างๆนะครับ แล้วทุกวันนี้นะ กองกำลังของกลุ่มว้าแดงทางใต้นะครับ ทางใต้ เฉพาะทางใต้นะ เขาเกณฑ์กำลังพลแล้วนะ ตอนนี้เขาเกณฑ์กำลังพลเพื่อนะครับ รับศึกนะครับ รับศึกที่